มามึงเจอ เอ เค สิบเจ็ดกูแน่เฮียนี่เฮียนี่เนี่ยปิดประตูเหรอ เฮียนี่มึงจะเอากูอย่างเดียวเลย <laughs> ไอ้ควาย เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Surviv dot io นะครับทุกคนครับเป็นเกม PUBG แบบ โง่ๆต๊อกต่อยแบบ .io นะครับก็คือเป็นเกมแบบมุมสูงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับใครที่เอ่อดูจากช่องพี่บูม โอ พี แซด ที วี แล้วก็ที่พี่บูมเขาเล่นนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับโอเควันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบของมือถือกันบ้างนะครับเห็นพี่บิวก็เลยก็โอ้น่าสนุกมากเลยผมเลยไปหามาลองดูไปหาใน Google Play Store ดูนะครับว่ามันมีไหมเอาปรากฏว่ามันมีนะครับทุกคนโอเคเอาล่ะเราไม่ต้องพูดมากนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับโอเค ไปกูต้องเอาที่หนึ่ง วันนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับกับเพื่อนของเรานะครับมันเล่นได้แบบนี้นะเออกูต้องต่อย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 แล้วก็ได้เฮียอะไรเนี่ยไม่ได้เฮียอะไรเลยว้าวไอ้สัตว์มาได้ต่อยต่อยต่อยนี่ไงนี่ได้กระสุนโอ้โหกูต้องการปืนปืน ก็ถ้าเล่นไม่คล่องยังไงก็ขออภัยครับผมเพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้เลยแล้วก็มารีวิวเลยเนี่ย เพิ่งเล่นแล้วเพิ่งโหลดมาเล่นแล้วก็มันเล่นมันรีวิวให้ทุกคนดูเลยเนี่ยเออว่ามันเล่นยังไงเนาะแล้วไอ้มันฝรั่งนี่มันคืออะไรอะ What the fuck มีคนในบ้านไหม สองดิไอ้เหี้ยแม่งมีด้วยไอ้จิบหายแล้ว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนโหลโหลโหลเพื่อนเพื่อนไอ้เพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนกูไม่มีปืน แล้วเช่นอะไรเนี่ย โอ้ได้คูณสองอีกกูไม่ต้องการปืนคูณทรงคูณสองไอ้สัตว์กูต้องการปืนเย็ดมากไอ้สัตว์ปืนโหลปืน ยังไงเจอปืนแล้วโอ้กล้องเลงกล้องเจอกล้องโอ้กระตุกทุกคน ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะพวกแม่งไม่รู้เป็นที่อะไรแม่งโทรศัพท์กูก็ดีนะเว้ยอาจจะเป็นที่เกมไม่ก็เป็นที่โทรศัพท์กูนะ มันเข้าได้ปะเนี่ยเฮ้ย โหเพื่อนกูโหดมากสัตว์ก็มีการกระสุนสลับด้วยไอ้เหี้ยไอ้ปืนปืนปืนโอ้โหเก็บเลยเก็บเก็บเก็บกระเป๋าลงกระเป๋าเล็กไอ้สัตว์เล็กเหี้ยนี่เนี่ยโอ้มีของด้วยโอ้ปืน เอ เค เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ดนี่ไง กระเป๋าอ่ะกระเป๋ากระเป๋าเล็ก เอาไอ้เหี้ยเต็มแล้วสัตว์เย็ดแม่ มามึงเจอ เอ เค สิบเจ็ดกูแน่ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยนี่เนี่ยปิดประตูเหรอ มา มึงเจอ เอ เค สี่สิบเจ็ดกูแน่ไอ้สัตว์ มาดิ airdrop เหรอ airdrop airdrop ว้าว airdrop เออเปลี่ยนปืนได้ไหมตรงนี้แหละ เอ เค สี่สิบเจ็ดใน airdrop เหมือนกูเห็น airdrop เมื่อกี้นี้ มีคนไหมในนี้ไม่มีมันฆ่ากันตายไปแล้ว เดี๋ยวคนอยู่สิบเจ็ดคน ไอ้สัตว์ What the fuck มีการกระสุนสลับด้วยเฮ้ยมีคน นี่ไงนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ไอ้สัตว์กูไม่เห็นไอ้เหี้ย อ่าเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะเมื่อกี้โฆษณาเข้าไอ้ชิบหายแล้วกูก็เด้งออกเลยโทรศัพท์เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอเคกูเกลียดจัดเลยสัตว์เกมออนไลน์ที่ไม่มีโฆษณาไม่ก็เกลียดเลยเนาะคนว่าไหมเออโอเคเราไม่พูดมากอีกแล้วนะเราไปเริ่มกันอีกรอบที่สองนะครับเมื่อกี้ก็ตายโง่ๆเลยเนาะ <laughs> ไอสัตว์เออ เป็นเกมแบบเดียวกันไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์เปิดมาแล้วกูจะตายเลยไม่ได้นะ โอ้ โหโอ้ เหี้ยนี่มึงจะเอากูอย่างเดียวเลย <laughs> ไอ้ควายไอ้สัตว์จุกจุกไอ้สัตว์มีมีดกูมีมีด เพื่อนกูอยู่ไหน เฮ้ย นี่ไง อือกูตายละกูตายละกูตายละ พ่องตายควาย กูต้องการปืน you know ปืนไอ้สัตว์กันไอ้เหี้ยกัน สัตว์ปืน ไม่มีของเลยเพื่อนใจเย็นบอกเออโหลไอ้สัตว์ไม่มีของโอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่เพื่อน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 นี่ อย่าอย่าอย่าฆ่ากูเถอะนะอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูขอร้องละขอร้องละขอร้องละ ปืนกล้วย What the fuck ตอนนี้แม่งเถื่อน มานี่เลย ตัดต้นไม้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 อุ้ยมึงตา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 ยเออไอ้เหี้ยนี่ กระตุกชิบหายเลยเกมเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเราได้ปืนแล้วโอ้แบบนี้ค่อยดีใจขึ้นหน่อย แล้วแม่งก็กระตุกโอ้โหทุกคนดูดิกระตุกจัดเป็นที่เกมหรือเป็นที่มือถือก็ไม่รู้นะ แป๊บนึงรอรอแม่งโหลดที่อะไรก่อนเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห กระตุกชิบหายเลย ไอ้สัตว์เล่นไม่ได้ทุกคนเล่นไม่ได้สัตว์บอกเลยเล่นไม่ได้ กระตุกจัดโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ ยิงออกรอบทิศอย่างนั้นหรือชิบหายแต่ยิงกูไม่กูยิงกระตุกอยู่เออ แล้วกูไม่ตายด้วยอะยิงกูตายเหอะกูขอร้องละ อ่ะ ยิงกูไม่ตายเอ้ยเหี้ยตายอีกที เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปโหลดเล่นก็ได้นะครับ Surviv dot io นะครับก็มีใน Google Play Store นะครับไม่รู้ว่าใน App Store ไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่คนที่จะเล่นเกมนี้ครับต้องโทรศัพท์ดีนะครับขนาดโทรศัพท์กูแรมสี่ Snapdragon หกห้าแม่งยังเล่นไม่ได้ยังยังกระตุกที่มาเลยทุกคนโอ้โหคิดดีนะครับก่อนจะเล่นนะครับโอเคลากันไปก่อนละบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。